สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผมเองครับกับ Tanadol casting gameming TV รายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับ Minecraft PE กับ map เอ่อ Skyblock episode ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับนะ อันนี้แล้วกัน เดี๋ยวผมขอเบาเสียงแป๊บนึงนะ นะครับ ปั๊มหินกันดีกว่านะครับ เห็นว่าเราจะทำไอออนใหม่ไปแล้วนะครับ เป็น map ไอและเป็น island นะครับนะ เขามีแขกรับเชิญมาครับคุณแบงค์นะครับ แต่เขาก็เข้ามาเล่นกับเราไม่ได้ไม่รู้เป็นเพราะเหตุใดนะครับ นะ
มาได้เอฟเบาเสียง
นะครับ
อื้อเลย
นะครับ เราก็มาทำปั๊มหินบ้างดีกว่า
คุณโปครับ เมื่อกี้มีโทรศัพท์คุณโปมาครับ ผมหาคุณโปไม่เจอเขาวางก่อน อ้าวไอ้สัตว์มึงไม่อยู่บ้านนี่นะมาอยู่นี่ตลอดเลยนะ
ครับ นะครับ
พวกผีแม่งดูมีการศึกษาว่าแต่ใครโทรมาวะผมว่าจะ
นะครับ
โอ้ครับ เฮ้ยจริงเหรอวะอืมเอาแล้วรุ่นพี่กูออกมาจากคุกแล้วโว้ยไอ้พวกเด็กห้วยขาแข้งเดี๋ยวแม่งเจอพวกกูแน่กูจะเก็บแม่งเรียงตัวเลยไอ้ช้างอีกตัวไอ้สัตว์ตอนนั้นนี่เล่นพวกกูไว้เยอะเก๋าเชียวอยู่กันเป็นโขลงแม่งทำเก๋าเดี๋ยวกูจะพาพี่กูไปล่อแม่งให้นอนหยอดน้ำอ้อยเลยไอ้สัตว์งานนี้มีเผ็ดกันป่าราบแน่มึงรุ่นพี่คุณโปเพิ่งออกจากคุกมาเหรอครับเขาไปทำอะไรมาเหรอครับถึงติดคุกก็ทำผิดกฎหมายไงล่ะ
อืมนะครับ นะครับ นะครับ <laughs> นะ ตั้งชื่ออะไรก็ได้ นะครับ เฮีย
ไม่น่าถามเลย
นี้เราก็ต่อกันมานะครับ
พี่โปพี่โปเมื่อคืนเนี่ยแกฟังเรื่องผีมาน่ากลัวมากเลยอยากจะเล่าให้ฟังฟังเปล่า
นะเกมเขียนยังไงเกม
ไปฟัง
ฟังหน่อย
ตั้งชื่ออื่นก็ได้แบบเขียนเป็นนะ
ไหนมึงเล่ามาดิ เอองั้นผมไปก่อนนะครับ เฮ้ยจะไปไหนเล่าอยู่ฟังด้วยกันก่อนเด้
นะครับนะ
เฮ้ยไม่เอาครับผมกลัว
พี่จอยกลัวผีเหรอ
เออแม่งกลัวผีเล่าเลยให้แม่งอยู่ด้วยมึงนั่งเลยนะไอ้จ๋อยเดี๋ยวถ้าลุกกูต่อยเลยนะ
ครับ นะครับนะ
โอ้ย
มีชายคนหนึ่งเขาขับรถไปต่างจังหวัดคนเดียวตอนดึกๆบึมบึมบึม ระหว่างขับรถมีการตะคุ่มตะคุ่มที่กระจกรถแต่ก็ไม่เห็นว่ามีอะไร
ระวังขับรถ
มึงจะกระแทกเสียงทำเหี้ยอะไรเนี่ยโว้เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ก็ตกใจดีเลย
เอาเป็นว่านะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ อย่าลืมเล่นเกมมีประโยชน์รีประโยชน์ในเกมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และกดแชร์ด้วยครับเพราะผมตายเลยต้องจบคลิปนะครับบ๊ายบายครับ